มาต่อตอนสองค่ะสำหรับคุณเอสกันตพงศ์นะคะ กรณีที่วูบหมดสติในงานดีเบต แล้วก็คุณภรรยาคุณคิตตี้ก็ได้มาแถลงแล้วนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้หมดสติเนี่ย เป็นจากกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะคะ โรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ย เราจะป้องกันได้หรือเปล่านะคะ ตามคำถามน้องพยาบาลที่ถามหมอเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ และจะรักษาอย่างไรนะคะ แล้วคุณเอสมีโอกาสที่จะหายกลับมาเป็นปกติหรือไม่นะคะ ถ้าอยากรู้อย่าลืมกดติดตามกดเซฟกดแชร์หมอเหมียวไว้ค่ะ ถ้าถามหมอว่าเราจะป้องกันภาวะนี้ได้อย่างไรนะคะ เราจะป้องกันภาวะนี้ได้ เราก็ต้องรู้สาเหตุใช่ไหมคะ สาเหตุของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็มีมากมายนะคะ เป็นจากการติดเชื้อไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้ออื่นๆนะคะ เป็นจาก การแพ้ยานะคะ โดยเฉพาะยาเคมีบำบัดหรือว่าการดื่มสุรา หรือว่าเป็นจากการฉายแสงหรือว่าเป็นจากภูมิแพ้ตัวเอง เพราะฉะนั้นเราสามารถป้องกันภาวะนี้ได้ครึ่งหนึ่งนะคะ อีกครึ่งหนึ่งคือป้องกันไม่ได้ ครึ่งหนึ่งที่เราป้องกันได้คือทำอะไรบ้างคะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ป้องกันการติดเชื้อใส่แมสนะคะ กินร้อนช้อนกลางนะคะ อย่าไปติดเชื้อจากคนอื่นง่ายๆ เราก็ออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นชะตาฟ้าลิขิตนะคะ เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ทีนี้การรักษาถ้าเกิดว่าเราเป็นขึ้นมาเราจะทำยังไงคะ เบื้องต้นเราก็ต้องถ้าคนไข้หัวใจหยุดเต้นเราก็ต้องปั๊มหัวใจเพื่อที่จะให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ทันการนะคะ คำถามสุดท้ายก็คือว่าแล้ว คุณเอสจะกลับมาเป็นปกติได้หรือเปล่านะคะคำตอบก็คือคนไข้โรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยจะมีการพยากรณ์โรคแบ่งเป็นสามประเภทนะคะ อันที่หนึ่งก็คือเสียชีวิตทันทีหลังจากเกิดเรื่องนะคะ ซึ่งก็ผ่านไปแล้วคุณเอสผ่านตรงนั้นมาแล้ว อันที่สองก็คือหัวใจเนี่ยทำงานยังไม่ดีนะคะกลายเป็นหัวใจล้มเหลวเรื้อรังนะคะ ก็สามารถที่จะรักษาโดยยาโดยอะไรได้ต่อไปในอนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนหัวใจนะคะ อันที่สามก็คือคนไข้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนไม่มีโรคอะไรเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนช่วยกันอธิษฐานแล้วก็สวดมนต์ขอให้คุณเอสนะคะกลับมาเป็นปกติกลับมาเป็นขวัญใจของพวกเราทุกคนนะคะ กลับมาช่วยกันสร้างประเทศไทยให้เจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะ